ครับวันนี้พามาเมือง การแข่งขันกีฬา กีฬาปกครองนะครับ ของจังหวัดนครสวรรค์ ทุกอำเภอมาแข่งกีฬามีประเภททุกกีฬา เอาเมืองกันรถกำลังมาบึนบึน มาแล้วมาแล้วกีฬาปกครอง มีอย่างที่ก่อไฟเตี๋ย
ต้มกาแฟ
ต้มกาแฟบ่
โอ
สนามกีฬา
้
โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ครับ
โอ้เสือวันเล่คืองามแท้
โอ้ยรถเต็มเลยวะ พี่น้องเอ้ย
ไป
ไหนล่ะ
นั่งไปก็ได้ดอกแล้วจอดแล้วพี่ละ
รถไว้นี่ละ
มันมีของเนี่ยเขาอ่ะ
สนามกีฬาโรงเรียน โรงเรียนกีฬา
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สนามเปตอง
เปตอง สายบี คู่ที่สิบสามถึงสิบเก้า เชิญตรงนี้ด้วยครับ รบกวนตรวจสอบรายชื่อครับ
มีมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รักกับ
ไผ่สาลีหนึ่ง
จ๋า
สายเอนะครับไผ่สาลีสาลีหนึ่ง เจอกับตาคลีนะครับ ไผ่สาลีหนึ่ง เช็ครายชื่อยังครับรบกวน ไผ่สาลี ตาคลีต่อไปครับ หนองบัวหนึ่งกับท่าตะโก
สนามหญ้าเลยไม่ไม่ได้ไป พี่แชมป์หนีวิ่งนี่หว่า ไอ้ล่าล่าเราอะ
ทีมเปตองแม่เปิลครับ เพิ่งจะจับลูกวันนี้ครับ
นะเช็คตรงนี้ก่อน
จับลูกเป็นครั้งแรกวันนี้แหละ
ทำไมรู้ว่าหนูเพิ่งจับลูกกันนะ
สายบีเชิญตรงนี้ครับสายบีครับ
ไหนแก่นะนี่
สายบี
ไม่เห็นแชมป์โยนแล้วโยนแก่นไปยัง
อำเภอเมืองสองอำเภอเมืองสาม
มันไม่กิ้งแน่เลยย่าเอาดูดิ
บรรพตพิสัยสองไผ่สาลีสาม
มันไม่ไหลอ่ะ ยืนนอกเส้นเลยเหรอ ยืนนอกเส้นเลยเหรอ
เขาเรียกสนามป่ามอน
รายชื่อถูกต้องนะ
ไหนนะ โอ้ยมองไม่เห็นพี่แชมป์เหยียบ ไหน เหยียบหายไปไหนไปนะ ตายเลยสนามไม่เหมือนกับที่เราซ้อมมาก่อนเลย ไม่ไปเลย
นี่แหละเขาเรียกสนามปราบเซียนแล้วเนี่ย เออแต่เซียนท่านจะเซียนมาจากไหนก็ช่าง
เดี๋ยวขออนุญาต ประชาสัมพันธ์อีกนะครับสาย A นะครับ สาย A คู่ที่หนึ่งไผ่สาลีหนึ่งกับตาคลีคู่ที่สองหนองบัวหนึ่งกับท่าตะโก คู่ที่สามลาดยาวหนึ่งกับเมือง เมืองหนึ่งนะครับ คู่ที่สี่ลาดยาวสอง
มันทิ่มแล้วคือมันออกมันไม่ไหล
กับเก้าเลี้ยวหนึ่งคู่ที่ห้าตากฟ้าหนึ่งกับปกครองหนึ่ง คู่ที่หกแม่วงหนึ่ง กับกกพระ คู่ที่เจ็ดชุมแสงหนึ่ง
มันไม่ไป
กับตากฟ้าสอง เชิญที่โต๊ะนะครับ
ตายเลย นู่นน่ะแดง
ต่อไปนะครับสาย A อ่ะขออภัยครับสาย B
ๆสนามไม่ตรงคิดเลย
คู่ที่สิบสามอำเภอเมืองสองกับอำเภอเมืองสามคู่ที่สิบสี่บรรพตพิสัยสองกับไผ่สาลีสาม คู่ที่สิบห้าจุมตาบงหนึ่งกับอำเภอเมืองสี่คู่ที่สิบหกลาดยาวสามกับปกครองสี่ คู่ที่สิบเจ็ดชุมตาบงสองกับแม่เปินหนึ่ง คู่ที่สิบแปดบรรพตพิสัยสาม กับชุมตาบงสาม และคู่ที่สิบเก้าพยุหคีรีกับปกครองห้าครับ ไพศาล ได้บายไปแล้วครับได้ กับอะไรนะ ลาดยาวสอง นับกันเองเลยครับ ลาดยาวสองกับเก้าเลี้ยวหนึ่งครับอาจารย์ที่มาคือ ที่ ทีมของ ศูนย์ครูไทยบริการ ครับเชิญได้เลยครับ บรรพตพิสัยสามชุมตะบงสาม
ถึงเวลาก็เรียกผมแล้วกันเดี๋ยวก็จะไปโยนโยน เนี่ยสิบสี่ครับ
บรรพตสามยกมือครับเมื่อกี้ชื่อสีเหลือง
แล้วพายุหะเข้ามาแล้วเหรอ เนี่ยไปยืนรอพายุหะเลยเดี๋ยวผม
เราเอาลูกเกี้ยงมานี่
ชุมตาบงสาม
พ่อเขาลูกไร้แล้วเขาเลยลูกเกี้ยงไหม
เอ๊ะใช่ครับ
โมเมนไร้มาถึงสองขีดเกี้ยงมาถึงขีดเดียว
ชุมตะบงสาม
ชุมตะบงสาม
ชุมตะบงสามยกมือครับ
สนามเปตองนะครับสนามวิบาก
โอเคครับ
ปราบเซียน
พร้อมแล้วแข่งเลยนะครับ
ชุมตะบงสามมาสนามนี้เลยครับ
ตามตาม แม่เปิลกับชุมตะบงนะครับ
ตามครับตามตามตาม เอาปอของเราแล้วน้องบัวอยู่ไหนเนี่ยผมเจอน้องบัวเนี่ย
ที่หนองบัวยังไม่เห็นเลย บัวเข้าไปแล้วมั้ง
ขออนุญาตนะครับ เป็นเมตรเป็นเมตร ห่างเป็นเมตร
ไม่อย่างเดียวทำแซ่บอย่างเดียว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมกลางกลางมานั่นแหละ
บรรพตพิสัยหนึ่งอยู่ไหนครับบรรพตพิสัยหนึ่ง ให้ให้เวลานะครับให้เวลาสิบนาทีนะครับบรรพตพิสัยหนึ่งใครได้ยินเสียงแล้วช่วยช่วย
ลูกพี่ผมตั้งใจขึ้นยังไงเนี่ย
แรงไปแรงไปปอแรงไป
ติดต่อด้วยนะครับ ทีมงานครับบรรพตพิสัยครับ จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ
ไม่ได้
แค่ลูกเครื่องเพิ่นน่ะ เอาได้สองแล้วล่ะ
สองแล้ว สาม
รถตั้งไหนล่ะ
เออ สามสาม
ลูกนี้วัดไหม
วัดไหมอ่ะ
เอาเอาลูกนี้ได้ออกมาก่อน เนี่ยลูกนี้ก็ลูกนี้อ่าหนึ่ง สองสาม เอาลูกนี้ว่าไง เฮ้ยวัดไหมกรรมการ
ไม่ต้องแพ้เขา
อ่าเอาสามแต้มสามแต้ม ง่าย
โอ้ย
ในตลับเมตรมีไหมเนี่ยกรรมการ
มีมีฮะเดี๋ยวกรรมการวัดให้ฮะยกมือเลยฮะยกมือเลย
ไม่ใช่พาไปวัดนะ
ไม่ไม่พาวัดไม่พาวัด
สามแต้มสามศูนย์ ได้ได้ หือหือหือ อ้าว
ออกมานี่
ตัวตัวแทน มีไหมครับตัวแทนบรรพตอยู่ ตรงสนามเปตองด้วยนะครับ
เมย์โยนมาแล้วไง ลูกนั่นเลยเหรอ
รบกวนมาตรงที่คณะกรรมการหน่อยครับ
โอ้โห ไม่เหมือนลูกแรกเลยเมย์ เละแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 
ไกลกว่าเขาไกลกว่า
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้ว เขาใกล้กว่า เฮ้ย
เปลี่ยนว่า
เปลี่ยนเปลี่ยน
สวยสวยสวย
ถึงใช้แล้วเหรอ
ใกล้เขานะปอ
เอากูรู้เรื่องเลยสิถึงใส่ถึงเลยเหรอบ่
ปึ๊บโอ้ยแรง
โอ้แหง
แรงแรง
แหงแหงเบิ่งมือกับลูก
เรื่อยพี่รัก
เข้ากันเข้ากัน
เฮ้ยไปใส่เกียร์หนึ่งข้างมาดูว่า
ดีดีดีเบากว่านี้นิดนึง
หมดไปลูกนี้แล้วนะ อืม แชมป์มาได้ไงแชมป์ลูกนี้
แชมป์มาด้วยเนี่ย
แชมป์มาได้ยังไงนายโยน
สนาม
ยังว่าสนามแบบนี้ว่าต้องไป
เลือด
ได้แต้มเดียวเท่านั้นมั้ง
ไม่แน่หรอกเพราะว่าเขามีอยู่สาม
โอ้มีสาม
ยังเก่งแค่กับชนะเขาเหรอ
ได้สี่ดิ
เออ
ไม่ได้หรอกไปแล้ว
เฮ้ยไกลกว่า
เด้ง มาอยู่
ได้แต้มนึงอยู่ เอาลูกสุดท้าย
คนสแลบได้ป่ะเนี่ยสแลบป่ะ
ไม่สลับเลย
ได้แต้มหนึ่ง
แต้มเดียว
แต้มเดียวพี่แต้มเดียว
หนึ่งแต้มนะ
แต้มแพ้ แพ้แต้มเดียว
โอ้ลูกนี้มายังไง
เหมือนกันเลย
แกนสีแดงเขาอยู่ไหนตอนเขาไปแข่งอ่ะ
ไม่มีลายไม่มีลายของเราของเราไม่มีลาย
เกนเขียวมาแล้วพี่
เออแกนเขียวก็ยังใครนะ
เอาก็ยังพอเห็นอยู่
เออก็ยังพอเห็น
อ่อยๆหน่อยนะอ่อยๆหน่อยนะครับอ่อยๆหน่อยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่อยๆหน่อยนะท่านผู้ใหญ่อ่อยๆหน่อยนะ
ใช่แล้วจะปล่อยให้ทางหนองบัวมากกว่า
ไม่ใช่ดูดิดูดิเห็นไหมเห็นไหมเขาไม่ได้
ไม่ได้โยนไม่ยีแดงไปหมด
เหมือนกันทุกสนามเลยนะ
เก็บแบบนี้ อะไร
ซ้อมซ้อมซ้อม สบายดีนะครับ
ไม่ค่อยสบายครับ
ทำไมล่ะครับ
นายใช้งานหนักเหลือเกิน
ก็ใช้นายคืนดิ
ใช้ไม่ได้ต้องงอนดิโอ้โห พี่ลองด้วยก็ได้นะ
เขาลองกันเยอะแล้วจนเขาจะไม่อยากแข่งแล้วนะ
เป่ายิงฉุบกันเลยไหมเราอะ
นั่นนั่นน่ะ
อ่ะพี่ลองเลยครับลองลองด้วยกัน
พันเดชจะลืมนะว่าเมียตัวอยู่หนองบัว อ่อยๆนะ
มันไม่ให้เข้าหนองบัว
เขาน้องบัวยากนิดดิ
เอ้า เขาไม่ให้ตีแกน เอาลองโยนดิ
ซ่อมดูสิ
เออก็ต้องเป๊ะหน่อย
มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พอยิงชุบก็ขึ้นกันได้ใครจะขึ้นกัน
เรายิงฉุบเขาบอก
นี่นี่นี่รุ่นนี้ต้องต้องปังยิงฉุบ
ไป
เป่ายิงฉุบนี่คืออะไรแพ้ชนะเป็นยังไง
ครับ
เปล่าใครจะโยนก่อน
นี่ยังไม่ได้แข่งเลย
โอเคขึ้น แม่เปิ้ลครับ
บอกปอนก่อนแล้วถ้าถ้าชนะ
โอ้โห
อันแรกเนาะอันแรก
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย เออสวยสวย ต่อต่อต่อเลยครับต่อเลย เปลี่ยนเข้ามา เอาสวย เออ <laughs>
สนาม
เอามาตามมา อย่าตีนะอย่าตีนะ
อย่าตีนะ
เจ็บนะโอ้ยวิ่งเยอะกว่าเก่า สนามเปตองนะครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ขอวัดขอวัดก่อนได้ไหมครับ
เข้าจะช้าหมดมือแล้ว
ตอนนี้ทีมแม่เปิลนะครับ ลงทั้งสองสนามเลยครับ
ไม่แน่แล้วอาจจะให้เราก็ได้อาจจะซื้อ
คะแนน
เออ
รอบที่หนึ่งใกล้จะจบแล้วนะครับเปตอง
กรรมการครับ
กรรมการครับ
กรรมการครับ มาสลาให้หน่อยครับ
เดี๋ยวถ้าได้คู่แข่งขันทั้งหมดแล้วก็จะเริ่มจัด รอบที่สองเลยนะครับจะเริ่มจัดรอบที่สองครับจะได้ไม่เสียเวลาของทุกท่านนะครับ
อ่าเลขหกอยู่กลางแก่นเนาะ อ่าได้สาม
แววแวว
โอ้ได้สามแต้มแล้ว
สาย เอ ที่เข้ารอบท่านเตรียมตัวได้เลยนะครับแววแวว สาย เอ ที่เข้ารอบ เข้ารอบสองท่านเตรียมตัวได้เลยนะครับเตรียมความพร้อม
ดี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 
ลงเนินเผื่อหน่อย ดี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 ได้ว่ะ
<laughs> จะรีบไปไหนแม่คุณ เออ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 
มามา สวยว่ะ อ๋อ
สาย A นะครับสาย A คนที่เข้ารอบนะครับสาย A ให้เวลาสิบนาที เตรียมตัวนะครับให้เวลาสิบนาทีสาย A นะครับ ท่านที่เข้ารอบ
สูสีนะ
ให้เวลาสิบนาทีครับ แล้วเดี๋ยวทาง คณะกรรมการจะเรียกมาทีละคู่นะครับ
ออมมือนะพี่ชัยรัตน์ออมมือหน่อย
โอ้ ไปสั้นนะมาเดี๋ยวเนาะ มาเลยตามมาเลยตามมาเลย อ้าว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 
เกมได้เกมได้
กรรมการเรียกได้นะอยู่
นี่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 
การไหน
นี่กรรมการ
ไหนอ่ะ
นี่
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียกใหม่เรียกใหม่ กรรมการนั่งอยู่นู่นนั่น
ตามอีกครับตาม
ไม่อยู่
จับบางได้ไหมเหรอ
วางให้ได้หมดทั้งสองลูกนะเดช
ไหลดีจัง
เอ้า แรงกว่านี้นิดนึง เอาไปถั่วทีบแล้ว
นี่ของเราไม่ไม่ถนนนี้ อันนี้แข่งใคร
แกเราแกเราป่ะ
สนามปราบเซียนจริง
พี่บิน สนามอย่างนี้ใครชนะก็ยินดีด้วย
เอาเถอะ ไม่ใกล้เกินไปเนาะ
เอาเลย
เข้าเขาเข้าเขา
ของเรา
เราได้แก่นเราต้องเข้า
โอ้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 ก็ยังดีเอาสวยสวยเลยนะ
นานไหม
ตรงไหน
วัด ใกล้กว่า
เอาตามมา
กอดแกนค่ะกอดแกนหนองบัวไม่กอดแกนเลยอ่ะ
พอพอหนองบัวไม่ต้องเข้าไปเออ
เจอต่อเจอต่อ
โอ้บอกบอกง่ายจังเนาะโอ้ย
ได้หนึ่งแล้วเข้ามาครับ
กระเด้งเป็นอะไรเลยอ่ะ
แบบรีบกลับบ้าน
เอาสอง สองแล้วสองแล้ว เอาสาม สามแล้วสามแล้ว เอาสี่ เอาสี่แล้วสี่แล้ว
หมดยัง เอาหกเลยไหม
ชนะใช่ไหม
เออ สี่แล้วสี่แล้ว
มันต้องมีไข่แตกด้วยเลย
ได้สี่แค่นั้นแหละ
ไม่ได้
สี่สี่
ได้สี่
ได้แค่สี่
ทันเอาให้มัน
สายเอนะครับเหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับ
เออเขาคุมอยู่เนี่ยเขาคุมอยู่เนี่ย ลูกเนี่ยเขาคุมอยู่อ่ะ
ไม่ไม่นี่
ไม่ไม่ผมเข้าใจครับ ลูกนี้กับลูกนี้
เออ
ครับเพราะว่าผมจะตี
ค่ะนี่เลยค่ะ
เกือบ
หมดแล้ว
หมดแล้ว ได้สี่
สี่ อันนั้นเท่าไหร่
แปด
แปดแล้ว
สามตัวนี้
สี่
เอาสี่แต้ม เอาสี่แต้มเอาสี่แต้มพอ
ไข่ไม่ระเบิด ขอไข่แตกสักหน่อยไม่ได้เหรอทำไมใจร้ายจัง
แม่เปิ้ลก็ออมออมมือหน่อย
มัน มันมันสนามมัน
เก็บไข่
ใช่ใช่ใช่
ไม่กลัวไปหยิบลูกเขาผิด
โอ้ยตรงเก่าเลย โอ้ยมาคือแหงแท้เนาะแม่คุณเลย ใจเย็นก็ได้ครับใจเย็นก็ได้ โอ้สวย เบาๆช่วยเบาๆ เอ้ย ตามตาม ตามตามต่อเลยต่อเลย เอาดีช่วยเอาดี อ๋ออ๋ออ๋อไปอย่างนู้น วางครับวางวาง ไม่ต้องไปใจร้ายขนาดนั้น โอ้โห บอกแล้วเอาเอามือให้หน่อย
พี่ต่อไปโยนมาถึงนี่เลยเด้อแก่นนะ
<laughs>
มันจะมาเบรกอยู่ตรงนี้แหละ
เออ